อ๋อกราบสวัสดีนะครับพบกับผม MB26TH อีกเช่นเคยนะจ๊ะกับบรรยากาศมืดๆแบบนี้เลย <laughs> วันนี้นึกครึ้มอยากจะกินไอ้ปลาหมึกย่างอะแต่ไม่รู้ว่าตรงไหนมันขายบ้างอะ แต่แฟนบอกว่าที่แต้ละที่หนึ่งละมันจะ มีอยู่ที่หนึ่งละอีกที่หนึ่งยังไม่รู้นะว่า ในเขตเนี้ยมันจะมีไอ้นี่หรือเปล่า มันจะมีที่อื่นขายหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะว่าตรงไหนมันขายมั่งปลาหมึก นึกคึ้มยังไงไม่รู้อยากกิน ตรงนี้จะเป็นส่วนมากจะเป็นร้านกับข้าว ตรงไปที่ร้านแตนก่อนเลยนะครับ ไปดูว่าร้านมันเปิดหรือเปล่า ถ้าไม่เปิดเราก็ต้องทัวร์อ่างทองกันอีกรอบหนึ่งแล้วล่ะ <laughs> เตอ ปกตินกมันจะเกาะตรงนี้เต็มหมดเลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีละ เขาจุดประทัดไล่กันหมดหรือมั้ง ดูอันนู้อันนู้งอย โอ้โหรถบัสรถทัวร์รถเก๋งรถจักรยานมอไซค์เต็มไปหมดเลย เพิ่งจะ6:30 ปึ้ง มีอะไรจะบอก กูลืมแมสมา
ก็ใส่หมวกกันน็อกไปได้ ถ้าร้านปลาหมึกเนี่ย
ตำตำตำ
ขายแน่
ขายไหม ไปเลย ไปดูร้านปลาหมึกแล้วเขาก็ขายหรือเปล่า ขายที่ไหนอ่ะมีแต่หมาล่า งั้นไปกินแซลมอนดีกว่าไหม แม่มึงกินอะไรป่ะข้าวโพดอบเนย ไม่เอา อดแดก เอ๊ะ จะซื้อลูกชิ้นให้อาก่อนปะล่ะ ลูกชิ้นหมูอะไรของเขาอ่ะ มีป่ะวะ กินปะ ลูกชิ้นหมู อันไหนหมูวะ นี่ไงหมูใช่ไหม อันนี้มันเต้าหู้หมูอันนี้เอ็นหมู เออหมูล้วน หมูล้วนแม่มึงกินป่ะเนี่ย เดี๋ยวให้อาไป4ไม้แล้วกัน นะครับ ร้านปลาหมึกไม่เปิดอ่ะ โอ้ยกินเลย ไปดูไอ้มอนก็ได้เผื่อไอ้มอนจะขาย <coughs> เราไปดูไอ้มอนกัน เปิดปะวะ เปิดเปิด เปิด โอ้หมดแล้วโอ้หมดแล้ว อดแดก <sighs> วันนี้เขาขายหมดเลยจังวะ เออ อันนี้อะไรปลานึ่ง มีอะไรกินมั้งเนี่ย มีลูกชิ้น ฮ่า ไปหากินตรงไหนวะเนี่ยปลาหมึกเนี่ย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไป ลองไปดูแถบขวามือเผื่อจะมีกิน เดี๋ยวลองไปดูฝามือก่อน ว่ามัน ร้านไส้กรอกขายไหม ถ้าไส้กรอกไม่ขายก็ลองไปดูแถวๆเนี่ยหน้าวัลโลเอ้ยหน้าวัลโลไอ้อะไรวะของถมอ่ะ อาจจะมี ปลาหมึกย่าง นึกไม่ออกเหมือนกันนะตรงไหนมันมีมั่งเนี่ย มาดูกัน ไอ้ อ้าวอยากกินไม่ใช่เหรอ ก็มันเปิดแล้วอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเจ็บ
เดี๋ยวเราแฟนซื้อไอ้ชาไข่มุกกันแป๊บหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็ซื้อ เสร็จแล้วนะจ๊ะ ไปดูร้านไส้กรอก ขึ้นมาขึ้นมาน้องสาวเดี๋ยวพี่พาไปส่งเอง <laughs> ขายไหมวะ
ขายแบบสมอง
ไม่มาอีกแล้ว แต่ฉันจะกินอะไรดี นี่ เย็นเซ เมี่ยงปลา เรามาวนมาดูกันว่ามันมีหรือเปล่า มีโจ๊ก มีไก่ทอด โอ้โห650เมี่ยงป่า เอ๊ สงสัยจะอดแดกว่ะ ตรงไหน
ตรงที่มึงเคยพาไปซื้อขนมครกอะเขาจะเก็บหรือยัง
พาไปเคย
มีร้านปลาหมึกอะ ร้านขนมครก
อ๋อตรงหน้าวันโลอ่ะ กูไม่เห็นขายมาหลายวันแล้วนะ
ไม่ขายก็ไม่ไปไม่ต้องไปแค่นั้นเอง ไม่ดูไม่หรอก
และตรงแยกที่ดินนะมีปะ
ไม่รู้
แต่อดแดกวันนี้อดแดก เฮ้ย ไม่ <laughs> มีที่ไหน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปกันด้วยนะจ๊ะกับผม MB26TH ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้าวันนี้อดแดกเลยปลาหมึกอะ <laughs>
เอ๊ะคำหาพ่อมึงเลย
เดี๋ยวค่อยไปเจอกันคลิปหน้าเลยนะบ๊ายบาย
อู้